สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่น้องสายป่าสายเขียวผู้รักสีเขียวหัวใจเดียวกัน สวัสดีสาวกคนบ้าปลูกต้นไม้ทั้งหลายด้วยนะคะ คลิปนี้พามาเยี่ยมชม แปลงสวนป่าของคุณอาท่านหนึ่งนะคะ ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ ในนี้ก็มีพืชพันธุ์หลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คืออีโกยหรือองุ่นป่านะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ สวยงามเลยทีเดียว
อุ้ย จะพวงใหญ่ๆอะดูดิ อีโกยนะคะ หรือว่าองุ่นป่าค่ะ
เคยังค่ะ
เอ้ยยกก่อนยกโชว์ก่อน อีโกยนะคะ หรือองุ่นป่า โอ้ยใหญ่ใหญ่กว่าหน้าคนอีกอะดูดิ สุดยอด อ๋อทุกคนดูดิมีแต่พวงใหญ่ๆ
นอกจากจะมีไม้ป่าแล้วมีผลไม้แล้วก็ยังมีดอกไม้ นี่ก็คือดอกเอื้องป่าค่ะ สวยไหมคะทุกคน และนี่ก็เป็นเห็ดอะไรไม่รู้นะคะ ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะ สวนป่าแห่งนี้นะคะ ก็รังสรรค์ขึ้นมาโดยคนและธรรมชาติร่วมกันค่ะ คนแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ ช่วยกันปลูกให้มันเป็นสวนป่าแบบนี้นะคะแล้วคุณนาเองก็ มาบูรณะเอานะคะ แล้วก็มาปลูกเพิ่มเติมด้วย ในนี้นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ทุกคน เข้ามาแล้วแบบร่มรื่นมากเลยค่ะ แทบจะไม่อยากจะออกไปไหนเลย แล้วก็เป็นที่อยู่ที่อาศัยของสัตว์ป่าน้อยใหญ่นานาชนิดนะคะ ทุกคน และนี่ก็จะเป็นสระนะคะ ที่คุณอาขุดขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงปลา ส่วนฟักแฟงก็ปล่อยให้เขาเลื้อยขึ้นต้นไม้เองเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวขอตัวไปจิบกาแฟก่อนนะคะ บ๊ายบาย